เมื่ออุตสาหกรรมใดก็ตามเข้าสู่โหมดตั้งรับ นั่นคือจุดจบของอุตสาหกรรมนั้น นี่คือคำพูดเปิดงาน SWELL สองพันยี่สิบห้า ของ Brad Garlinghouse ซี อี โอ Ripple ที่เพิ่งจบไป
เป็นประโยคที่แรงเหมือนกัน ส่งสารตรงไปถึงกลุ่มธนาคารเดิมๆเลย
ชัดเจนมาก วันนี้เรามาดูกันว่ากลยุทธ์ วิสัยทัศน์ แล้วก็ประกาศสำคัญสำคัญจากงาน Ripple SWELL ล่าสุดมีอะไรบ้าง
ใช่เลย งานนี้เขาเน้นเรื่องการสร้างจริง ๆ สร้างโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนสำหรับองค์กรสำหรับสถาบันการเงิน ไม่ได้เน้นเก็งกำไรราคา
เริ่มที่กลยุทธ์แรกเลย เล่นเกมรุกที่ท้าทายระบบธนาคาร
แนวคิดนี้ Garlinghouse ย้ำมาก เขาบอก Ripple กำลัง playing offense
คือเดินหน้าบุก
ถูกต้องเพื่อโต สร้างของสร้างบริการที่ลูกค้าอยากได้จริง ๆ สวนทางกับสิ่งที่เขาเห็นในฝั่งธนาคาร
ที่เขาบอกว่าธนาคารอยู่ในโหมดตั้งรับ อันนี้ขยายความหน่อยสิ
เขามองว่าพออุตสาหกรรมไหนเริ่มตั้งท่าป้องกันตัว มันเป็นสัญญาณอันตราย เหมือนใกล้จบเกมแล้ว
หมายความว่ายังไง
คือระบบธนาคารปัจจุบัน บริการลูกค้าได้ยังไม่ดีพอ และที่สำคัญดูเหมือนไม่ค่อยอยากให้การมีการแข่งขันจริง ๆ จัง ๆ เกิดขึ้น
แต่ธนาคารเขาก็ลงทุนเทคโนโลยีเยอะนะ มันต่างจากตั้งรับที่ Garlinghouse พูดถึงยังไง
จุดนี้น่าคิด Garlinghouse มองว่าถึงจะลงทุน แต่ส่วนใหญ่เป็นการปรับปรุงภายใน ลดต้นทุน ไม่ใช่สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนประสบการณ์ลูกค้า หรือเปิดรับผู้เล่นใหม่ ๆ จริง ๆ
เหมือนปรับตัวแต่ไม่ได้เปลี่ยนเกม
ประมาณนั้น เขาใช้คำว่า ธนาคารเหมือนอยู่บนส้นเท้าด้านหลัง คือตามเกมไม่ทัน ตั้งหลักไม่ค่อยอยู่ ซึ่งเนี่ยแหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดคริปโตขึ้นมา
เพื่อเป็นทางเลือกให้ความคล่องตัวที่มากกว่า
ใช่เลย มีตัวอย่างที่เขาชอบเล่าด้วยนะเรื่องความไม่มีประสิทธิภาพของระบบเดิม
เรื่องไหนนะ
เรื่องส่วนตัวเขาเลย ที่เคยต้องพกเงินสด ห้าหมื่น ดอลลาร์ บินจากแคลิฟอร์เนียไปลอนดอน
เพื่อไปฝากเงิน
ใช่ เขาบอกว่าทำแบบนั้นเร็วกว่าส่งเงินผ่าน SWIFT ในตอนนั้นอีก
ก็เป็นภาพที่ชัดดีนะ ถึงแม้ตอนนี้ Swift จะพัฒนาขึ้นเยอะแล้ว แต่มันก็ยังชี้ว่าระบบจ่ายเงินมันควรจะเร็วกว่านี้ มีประสิทธิภาพกว่านี้ได้อีก
นั่นแหละ Ripple ถึงต้องเล่นเกมรุกสร้างทางเลือกที่ดีกว่าขึ้นมา
โอเค นอกจากท้าทายระบบเดิมแล้ว แก่นภารกิจจริง ๆ ของ Ripple ตอนนี้คืออะไร มีคนจาก iTrust Capital บอกว่า Ripple สนใจสร้างธุรกิจไม่ใช่เรื่องราคา
ใช่เลย จุดยืนหลักคือสร้างมูลค่าสร้างการใช้งานจริง มี สอง แกนหลักๆ ที่ Ripple ใช้ขับเคลื่อน XRP
แกนแรก
Total Value Locked หรือ TVL คือการเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่ถูกเอามาใช้ เอามาล็อกไว้บน XRP Ledger
เพิ่มมูลค่าที่ใช้งานจริงบนเชน รายการที่ สอง
Real World Assets หรือ R W A การผลักดันสินทรัพย์โลกจริง พวกอสังหา พันธบัตร ตราสารหนี้ต่าง
ให้มาอยู่บน XRP Ledger
ๆ ถูกต้อง เอามาทำเป็นโทเค็น ซื้อขาย แลกเปลี่ยนใช้ประโยชน์บนเชนได้เลย
การเน้น TVL กับ RWA นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวย
ไม่ใช่เลย มันคือการเปลี่ยนสถานะ XRP จากแค่สินทรัพย์เก็งกำไร ไปเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐาน เป็นรางรถไฟจำเป็นสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัล
ๆ พอนึกภาพออก เหมือนโฉนดที่ดิน สัญญาเงินกู้ ซื้อขายกันได้ทันทีบน Ledger
นั่นแหละ คือระดับของการใช้งานจริง หรือ Real World Utility ที่ Ripple กำลังสร้าง ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนความต้องการ XRP แบบยั่งยืนจริง
ฟังดูเป็นการวางรากฐานระยะยาวเลย เป้าหมายใหญ่ของ Ripple คือเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนชั้นนำให้สถาบันการเงิน ให้องค์กร การจะไปถึงจุดนั้นได้ก็ต้องขยายธุรกิจแบบมีกลยุทธ์
ๆ ใช่ หนึ่งในวิธีที่เห็นชัดคือการซื้อกิจการที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินเดิมๆที่เรียกว่า TradFi
ซื้อ TradFi เพื่อมาเชื่อมกับ DeFi โลกการเงินใหม่
ถูกต้องสร้างสะพานเชื่อมสองโลก
มีดีลไหนที่น่าสนใจบ้าง
การซื้อ G Treasury นี่ชัดมาก G Treasury นี่เหมือนเป็นแดชบอร์ดให้ ซี เอฟ โอ บริษัทเป็นพันๆแห่งเลยนะ
ช่วยให้เห็นภาพรวมการเงินของบริษัท
ใช่ ทั้งกระแสเงินสด การจ่ายเงิน เงินฝาก ทำให้ Ripple เข้าไปเสนอโซลูชันจัดการธุรกรรมมูลค่ามหาศาลได้โดยตรงเลย
เหมือนได้กุญแจเข้าประตูหลังบ้านองค์กรใหญ่ ๆ เลย แล้วการซื้อ Palisade ล่ะ
Palisade นี่เสริมแกร่งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Custody Infrastructure
เรื่อง Custody นี่สำคัญมากสำหรับสถาบัน
จำเป็นสุด ๆ ถ้าอยากเข้ามาในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ก็มีการลงทุนใน Hidden Road Bitnomial แสดงว่าขยายไปเรื่อย ๆ
เห็นว่ามีคนเดาเป้าหมายต่อไปด้วย ชื่อ Circuit โผล่มา
มีการพูดถึง Circuit จริง ๆ เพราะเขาทำธุรกิจด้านกู้คืนสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับ Palisade อยู่แล้ว
ถ้าเอามารวมกันได้
ก็อาจจะยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยการปกป้องสินทรัพย์ดิจิทัลไปอีกขั้นเลย
นอกจากการซื้อกิจการแล้ว ความแข็งแกร่งทางการเงินของ Ripple เองก็น่าสนใจ ในงาน SWELL มีประกาศระดมทุนรอบใหม่ด้วย
ใช่ รอบนี้มีรายใหญ่เข้ามาลงทุนเลย Citadel กับ Fortress
สถาบันการเงินระดับโลกทั้งนั้น
ใช่แล้วการประเมินมูลค่า Ripple รอบนี้ก็สูงถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์
สี่หมื่น ล้านดอลลาร์
ยังมีคริสเพอร์คินส์จาก CoinFund ให้ความเห็นอีกนะว่า ถ้าดูมูลค่าตลาดรวมๆ Ripple อาจจะแตะแสนสามหมื่นล้านดอลลาร์
สูงกว่าตลาดหลักทรัพย์ยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ็ม อี หรือ ไอ ซี อี อีก
ใช่ ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนสถานะที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ Ripple
ตัวเลขระดับนี้แสดงว่านักลงทุนสถาบันเชื่อมั่นสูงมากจริง ๆ ทีนี้กลับมาที่ XRP มีคนสงสัยกันเยอะในโลกออนไลน์ว่า บทบาท XRP จะลดลงไหม พอ Ripple มี stablecoin ของตัวเอง R L U S D
Garlinghouse ตอบเรื่องนี้ตรงๆในงานเลย เขาเน้นว่า XRP ยังเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างที่ Ripple ทำ
การมี R L U S D หรือ Ripple U S D ไม่ได้มาแทนที่ XRP
ไม่ได้มาแทนที่เลย มันจะทำงานบน XRP Ledger ด้วยซ้ำ
แล้วมันจะทำงานร่วมกันยังไง XRP กับ R L U S D
ในระบบของ Ripple เองอย่าง G Treasury หรือ Ripple Payments จะมีการใช้ทั้ง stablecoin อย่าง U S D C ที่ Ripple เคยมิ้นท์เยอะมากนะ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดในอดีต
แล้วก็ใช้ XRP ด้วย
ใช่ ใช้คู่กันไปเลย การจะเลือกใช้อันไหนก็ขึ้นกับคู่สกุลเงิน เส้นทางธุรกรรม ความต้องการลูกค้า
เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด ต้นทุนดีที่สุด
ถูกต้องไม่ใช่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง บางที stablecoins ก็เหมาะกว่า บางที XRP ก็ได้เปรียบกว่า
ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวของ XRP
คือมันรองรับธุรกรรมได้เยอะ scalable เร็ว fast แล้วก็ต้นทุนต่ำมาก inexpensive
แล้วการมี R L U S D มันส่งผลต่อความต้องการ XRP ยังไง
จุดสำคัญคือ R L U S D มันทำงานบน XRP Ledger ใช่ไหม
ใช่
การทำธุรกรรมทุกครั้งของ R L U S D บน Ledger เนี่ย มันต้องใช้ XRP เป็นค่าธรรมเนียม เป็นเหมือนเชื้อเพลิง
แปลว่ายิ่งใช้ R L U S D เยอะ
ก็ยิ่งต้องใช้ XRP เยอะตามไปด้วย ความต้องการ XRP ก็เพิ่มขึ้น มันส่งเสริมกัน
แต่ Ripple ก็ไม่ได้ยึดติดแค่ XRP อย่างเดียว
Garlinghouse ย้ำว่าเขาไม่ใช่ XRP maximalist คือไม่ได้สุดโต่งว่าต้องใช้แต่ XRP
จะเลือกใช้ chain ใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย
เพื่อสร้างโซลูชันที่ต่างกัน เป้าหมายหลักคือแก้ปัญหาให้ลูกค้า ไม่ใช่ผูกติดกับเทคโนโลยีเดียว ต้องยืดหยุ่น ต้องดูผลลัพธ์เป็นหลัก
เป็นแนวทางที่เน้นประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ มาถึงเรื่องสุดท้าย อนาคตของงาน SWELL เองเห็นว่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยครั้งหน้า ครั้งที่ สิบ
ใช่ Garlinghouse บอกรายละเอียดงาน SWELL ครั้งหน้าแล้ว จะจัดฤดูใบไม้ร่วงปีหน้าที่นิวยอร์กซิตี้
มีอะไรใหม่บ้าง
เปลี่ยนแปลงใหญ่เลย อย่างแรกคือรวมงาน งาน XRPL Apex ที่ปกติเน้นนักพัฒนา
จะเอามารวมกับ Ripple SWELL ถาวรเลย
ใช่ ทำให้เหลือเป็นงานใหญ่แค่งานเดียวที่ Ripple จัดเอง
และมีอะไรอีก
อย่างที่สองคือ ขยายกลุ่มเป้าหมาย จากเดิม SWELL จะเน้นลูกค้าสถาบันการเงินเป็นหลักใช่ไหม
ใช่
รูปแบบใหม่จะเปิดกว้างขึ้นมาก
เชิญใครมาเพิ่ม
ทั้งนักพัฒนา นักลงทุน นักวิจัย นักวิชาการ แล้วก็สำคัญเลยคือชุมชนผู้ใช้ ผู้สนับสนุน XRP ทั้งหมด
ให้มาอยู่ในงานเดียวกัน
ใช่เลย
ทำไมถึงต้องรวมงานขยายกลุ่มเป้าหมายขนาดนี้
เขาอยากสร้างพื้นที่ให้กลุ่มนักธุรกิจ กลุ่มคนในชุมชน กลุ่มคนสร้างนวัตกรรมได้มาเจอกัน แลกเปลี่ยนความคิด ทำงานด้วยกันใกล้ชิดขึ้น
เพื่อสร้างทีมที่แกร่งขึ้น พัฒนา use case ที่มันจับต้องได้ เข้าถึงคนได้มากขึ้น
ถูกต้อง ถือเป็นการรวมพลังครั้งใหญ่ของทั้งระบบนิเวศ Ripple และ XRP เลย
เป็นสัญญาณชัดเจนว่า Ripple ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปข้างหน้า โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกส่วน
ใช่เลย
สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับ Ripple SWELL สองพันยี่สิบห้า ก็สะท้อนภาพ Ripple ในฐานะองค์กรใหญ่ที่กำลังเดินหน้าเต็มที่จริง
ด้วยยุทธศาสตร์เชิงรุก มุ่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้สถาบัน ผลักดันการใช้งานจริงผ่าน TVL ผ่าน RWA โดยมี XRP เป็นแกนสำคัญ
ๆ และยังตั้งใจจะรวมชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยงาน SWELL รูปแบบใหม่ปีหน้าด้วย
เป็นภาพที่ชัดเจน แสดงทิศทางความมุ่งมั่นของ Ripple ที่จะก้าวเป็นผู้นำโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนสำหรับโลกการเงินยุคใหม่จริง ๆ
เมื่อโครงสร้างพื้นฐานที่ Ripple กำลังสร้าง เชื่อมโยงโลกการเงินเก่าและใหม่เข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สถาบันการเงินดั้งเดิมจะปรับตัว รับเอาเทคโนโลยีใหม่ หรือจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือคำถามสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อไป ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง